สวัสดีครับผม พ่อกับเฮา สร้างดีดบ้านให้เรานะครับผม กาเมื่อนี้อยู่หน้างานลงเข็มนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับผม ก็กำลังเตรียม ตัดหัวเข็มนะครับ ทางนี้ก็เริ่มขุดนะครับขุดเจาะ จุดที่จะลงนะครับผม ก็ใช้ระบบไฮดรอลิกนะครับผม ระบบไฮดรอลิกเป็นตัวอัดนะครับ ก็ทั้งหมดสิบห้าจุดนะครับผม รอบบ้านนะครับ บ้านสร้างได้ประมาณสิบปีนะครับผม ก็เฮ็ด footing ใหญ่นะครับผมแต่บ่ได้ลงเข็มนะครับ เกิดปัญหาแตกร้าวนะครับผม รอยร้าวของตัวบ้านนะครับ นี่ครับผม แต่สิมีหลายจุดนะครับผมที่มันร้าวที่มันออกจากกันนะครับ ด้านฝุ่นก็มีนะครับผม เราแก้ปัญหาให้ได้นะครับ อันนี้คือแผ่นอัดนะครับผม แผ่นอัดไฮดรอลิกนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นถังนะครับ ทีมงานกำลังเปิดนะครับ เปิดรูนะครับ เดี๋ยวติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับผม เริ่มติดตั้งนะครับผม เริ่มติดตั้งแผ่นอัดนะครับ ก็สำหรับหัวเข็มนะครับผม ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับผม วันนี้น่าจะเอาแค่สามสี่ ต้นก่อนนะครับผม น่าจะถึงนะครับ ต้องรอติดตามชมนะครับผมว่าสีหอดป่ะครับสี่ต้น ระบบไฮดรอลิกนะครับผมเป็นตัวอัดนะครับ ก็มีเข็มวัดปอนด์ด้วยนะครับผม ก็เริ่มกดท่อนแรกนะครับผม ก็ท่อนแรกผ่านไปนะครับ ก็ต้นที่สองนะครับผมเริ่มอัดแล้วนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่สี่เมตรนะครับผม เริ่มจะลงช้าแล้วนะครับผม ก็ถึงดินแน่นนะครับ จำแล้วเกิน ก็จะเริ่มกดลงไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับหน้างานกดเข็มนะครับแก้ไขบ้านทรุดเอียงนะครับผม ก็ถึงจุดดินแน่นนะครับผมก็จะลงช้านิดหน่อยนะครับ ก็ใช้ระบบ control ไฮดรอลิกนะครับผม นั่นตัวยาวใส่นั่น พอดีเลยบ่ เอาลุง จำจำคืน ตัวสั่นใส่ให้บอล คือบ่แผ่นนั่น แผ่นนั้นบ่ได้บ่แผ่นน้ำเจ้า แผ่นเจ้าน่ะบ่มีแล้ว แผ่นเจ้าละใส่ มันใส่ได้บ่ ได้อยู่ บ่ได้ เอาไม้ใส่ ไม่ห้อง เอาอัดลงจังหน่อยเตอะ อัดลงจังหน่อย ลบเจ้าลบเดี๋ยว ไป อัด เออ
ค่อยๆ ตืดตืดลง
ไม่ต้องกดแซ่ดอกกดยำยำเอา จำจำคืน ก็สำหรับเช้าวันนี้นะครับผม พบพอกันที่เราครับ ต้นที่แปดนะครับผม กับหน้างานอัดเข็มนะครับแก้ไขบ้านทรุดเอียงนะครับผม กับเปลี่ยนกระบอกไม้นะครับผมเป็นกระบอกเง่านะครับผม ก็สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับผมเบอร์โทรติดต่อศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ดนะครับ รับงานทั่วไทยนะครับผม ก็ใช้ระบบไฮดรอลิกนะครับผมเป็นตัวอัดนะครับ ก็ วันนี้ได้อีกสี่ต้นนะครับผม เป็นสิบเอ็ดต้นนะครับ ทั้งหมดนะครับผมสิบเอ็ดต้นแล้วนะครับ ก็เหลืออีกสี่ต้นสุดท้ายนะครับผม พรุ่งนี้นะครับน่าจะปิดงานได้นะครับผม เมืองสังคมผสมปูนครับผม สั่งเงของทีมงานนะครับผม ผสมปูนหามือตาม้วนมาแล้วครับ
ตาเล่า
อ๋อ ก็มาดูทีมงานช่างกำลังทำหัวเข็มนะครับผม ก็เหลืออีกสี่ต้นสุดท้ายนะครับผม ก็หัวนี้ก็ตัดเรียบร้อยนะครับ กำลังทำการเชื่อมนะครับผม สำหรับงาน ลงเข็มบ้านปูนทรุดนะครับ ก็ช่างเตอร์กำลังเชื่อมนะครับผม ก็ทางนี้ก็กำลังเชื่อมเหมือนกันนะครับ มาดูช่างเตอร์เชื่อมหัวเข็มนะครับผม ก็เป็นเกล็ดปลาไหลเลยนะครับ ช่างเตอร์นะครับผมช่างเตอร์นะครับ ดูนะครับการเชื่อมนะครับผม ฝีมือเขาไม่ธรรมดานะครับ ไม่ใช่เกล็ดปลาช่อนนะครับเกล็ดปลาไหลนะครับ โดยโดยฝีมือ รากยาวเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูช่างคมนะครับ มาดูฝีมือการเชื่อมของช่างคมนะครับผม ดูนะครับ เหมือนเครื่องเชื่อมจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับผมช่างคมนะครับ ต่อเร่งแล้วนะครับผมเร่ง ใส่ช่างเตอร์แล้วนะครับ ดูนะครับดูฝีมือการเชื่อมของช่างคมนะครับผม เขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ เหมือนจะเร่งใส่กันนะครับผม เอาแล้วครับผมช่างคมไปแล้ว เดี๋ยวไปดูการตัดของช่างปอนนะครับผม มาดูช่างปอนตัดนะครับผม เร็ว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  พ่อตัดได้ไหม